ดาดีดา ชาดีดาดีดาดี
นี่กล้องไม่ค่อยชัดไม่ใช่เหรอ
ต้องขอฝากผลงานเพลงชาดีด้าไว้ด้วยนะคะ
ชัดค่ะ ชัดแล้ว
ชัดเหรอ
เอาชัดเหรอ
อ้า
วันนี้สามกล้องเลยนะคะ อ่ะลองชิมค่ะคุณจี
คนดูน้อยมากลบทุกปิโต
อืม
ใส่นี้ก็ได้ ติดตาม
ใส่เลยไหม
อะไรอ่ะ ไฟยังไม่เป็นอันเทียมันจะดำไหมมัน
เค็ม
ปลาร้าเยอะมาก
เพราะปลาร้าเพราะปลาร้าที่สามช้อนตักไปไง
บอกให้ใส่อีกไงนางโม
มาจะตำให้กินบ้าง
ได้
เดี๋ยวจะตำให้กิน
ตำเองกินเองนะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวตำให้กินบ้างอันนี้ช้อนนี้ยังไม่ได้ใช้
คนแรงแล้ว
แรงแล้วเหรอ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีผู้ชม หกพัน คนค่ะไม่มีคอมเมนต์แม้แต่สักคอมเมนต์นึงเลยค่ะ
And
พูดไทยจากกันหรือว่า
เอ้ยเร็วกันตาที่ตำต่อ
ชิลลี่ขี้หนูนะคะ
สไป
สไปซี่
สี่เม็ดก็พอค่ะสี่เม็ดก็พอนะคะจากนั้นก็ and bean and long bean and papaya
แค่นั้น
Oh my god
โอ้ คนต้องแบบนั้นล่ะ
ถูกแล้วมาใช่นะ เข้าไปข้างใน
Thai first no
นี่ก็เชิญนี่
เข้าไปก่อนโม
ไม่เชิญไม่เชิญ
มันต้องวางข้างล่างอ่ะมันต้องวางตรง
เออมันวางตรงนั้นอ่ะ
And potatoes
แอนโพไซดอนวะ
อ๋อร้อนนะร้อนมือ
เดี๋ยวก็คว่ำลงกูว่าไม่ใช่มันเป็นที่จับ
I will show you my face. It is Thai face. แล้วก็ น้ำตาล
น้ำตาลปึก
ซูกาปึกซูกาปึกนะคะแล้วก็
คว่ำดีกว่าเพราะว่า คว่ำไหมคว่ำไม่ได้
crab
มันเท่ากันเลยความความความกว้าง
a little crab
ต้องอ้าไหมมันต้อง
เป็นแครบดองนะคะ ตำปูให้แตกนะคะเพราะว่าเราจะเอาน้ำปูนะคะให้ให้ปูให้หอมปูค่ะ
เดี๋ยวหรือว่าเอาที่บ้าบ้าไม่โดนหรอก
ให้หอมปูแล้วก็ and
ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ ไม่กินล่ะ
a little anchovy
นี่ให้พี่ทำให้เลย
and fish sauce
ไม่ไอ้นี่มันดกไม่ได้มัน
อืมอร่อย
แม่ กลับไปแล้ว แบบขี่
หมูยอค่ะ หมูยอ
พรุ่งนี้ไปทำใบขับขี่
ฮะ
พรุ่งนี้ไปทำใบขับขี่
อ๋อจ้ะ ใครมารับอ่ะ
พี่มารับปากทางให้พี่เจมไปส่ง
ได้จ้ะ
มันไม่ลงอะไร
ปะพายา
เดี๋ยวเราจะทำกันดิ
คิวของปักกุ๊กรอเสียบเลยเหรอได้วินนิ่งเหรอ
ผมไม่ไลฟ์
ตังให้คุณ ไอ้บิ๊กสภาพไว้
คุณชม นุกค่ะคุณนุกค่ะ
เลมอน
คนคนคนชมน้อยมาก คนชมแบบน้อย
เออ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 
แต่วันที่จะประกวดจะได้เหรอ
เออ
มันเอาไว้ฉันบ้างพจี
เออ สวัสดีคุณนุกค่ะ
เลยนะ
คุณนุกว่าอะไรอ่านมาสิไปปุ๊
คุณนุบอกว่าบรรยากาศร้านทานส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าคนตำหน้าเหมือนครกเลยค่ะ
เออ อันนี้คุณนุว่าใช่ไหม
ใช่ ฉันนี่ว่า
ใส่เรา
ตำอะไรอย่างมันอีม่วงไปหมดแล้วนั่นน่ะ
ใส่ทุกอย่างที่มีอ๋อลืมใส่ด้วยค่ะ
น้ำปลาร้าเนี่ย
ใส่แล้วค่ะ ผงนัวดิฉันใส่น้อยมากนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะ
เอาใส่จานแล้ว ตำจนเละแล้วค่ะ
เครื่องยังไม่ทันเข้ากันเลยค่ะ ชิมก่อนค่ะ อันนี้เป็นตำหมูยอนะคะ
ทำไมแม่ค้าสั่นจังคะ
เอานี่ลองแบบนี้ไหม
ลืมกินเหล้าขาวเหรอคะ
เก่งน่องค่ะ
เกรงยิ่งกว่าค่ะ
อืมอร่อยมาก
เอาพี่เหรอ
เผ็ดเหลือเกินไม่ไหว
เอาค่ะ
พริกประมาณยี่สิบเมตรอะ
นุ่มละมุนเนสกาแฟโก
แต่โชคดีที่เรามีปลาร้าเป็นตัว
คนจับอะไรอ่ะ
ดิฉันชอบมากปลาร้าเป็นตัวเนี่ย
ใช่ใช่คนจับ
ได้ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่ไหม
อร่อยมากค่ะ
ไข่คลุกมันนะคะ
ตามไปเลย จ้ามัง
เร็วๆจะทำต่อ
เอาหน้าเขาหัว
มาเป็นลังเรา
โน้ช้าเลยนุ๊ก
ลงได้เลยไอ้ได้ไอ้ไอ้
แต่ต้องหั่น
ต้นอะไรไก่ร้อนแต่เดียว
แต่ที่ว่าไฟไฟมันแรงถึงไม่ถึงเลยเดี๋ยวต้องหั่นเลยต้องกุญแจรถอ่ะ
ใส่ตำถั่วก่อนนะคะ
จ้า
จะเล่นกับผู้หญิงแบบนี้เหรอ
เอาก็โดนจ้ะ
นั่นเลยว่าแล้ววะทำไมไม่มีเนี่ย เอาเปล่า
ว้าย
ที่หมูเราก้าวเลยเลย
เออเราก็
นั่นเลยใส่ที่ไม่มีเนี่ยพอป้าเป็นแบบนี้เอง
เอออยู่ตรงนี้ดีเลย
ลุกไปขึ้นเลย
มีก็ไม่มีให้ตาย
อืม
เป็นไปหรือเปล่าคะ
เสียงสากดังมาก
ทำยกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิด
พ่อจะคิดจริงจัง
ทำไมไม่เอาเบนซ์ไปอะไปร้อยไปอีก
มันมีหลุมเยอะ
วาสนามากนฤเบศ นฤเบศต้องมาให้กำลังใจฉันนะ
เขาไม่มาค่ะถ้าเขาไม่มาคือเขาไม่ได้มงนะคะ
พระนารุเบศไม่มานางตกรอบตั้งแต่ห้าสิบคนไม่เข้า
ว้ายเขาบอกเขาจะมา
ว่าวันไหนเนี่ย
นฤเบศต้องมาให้กำลังใจฉันนะเพราะถ้านฤเบศไม่มานะคะแนนฉันหายแน่นอนค่ะ เพราะว่ากุ๊กไก่นะเขาซื้อตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้ว
ว่า พูดไปเนาะ
จะไม่มีคนช่วย
พี่บอกไงพี่เจบอก ลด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 ฉันชอบแบบนั้น
นู้นไปดิลูก
ให้นางเธอไป
นิกกี้
เวทีสุดท้ายของนางแล้ว
แดงแดงดี
นางสตอรี่เก่ง
แม่ก็รู้แล้วแบบนี้
แม่กับรู้ว่าตากันนะ กูไก่
ไม
ไม่
อย่ายุ่งมันค่ะอย่ายุ่งมันค่ะ
่ อยากหาคน
ไม่ผมกินได้ไม่ได้ค่ะ
อยากหาคนลงคะแนนช่วย
คงไม่ได้หรอกค่ะ
โดนกลั่นแกล้งทุกรอบทางเลยอ่ะ
อารุเบศว่าอะไรบ้าง
บอกว่านางอยู่เป็น
<laughs>
อยู่เป็นใช่เขาบอกทุกคนแล้วเมื่อกี้อยู่เป็นเนี่ยในเนี้ย
อัน
เพื่อนฉัน
อืม
นี้เป็น
ยังพูดเลยเมื่อกี้อยู่เป็น
เป็นภารกิจของกองแบบ private วันที่สามวันแรกก็คือว่าฉลองกฐินวันที่สองเมื่อวานไปทำบุญกฐินแล้ววันนี้เป็นเอ่อปาร์ตี้นะคะตำส้มตำนางงามที่เข้ามาตั้งแต่เราเปิดเราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ตุลาถึงวันที่สามพฤศจิกา ใครจะได้ครองตำแหน่งนางสาววาสนานะคะต้องเป็นคนที่สมบูรณ์ที่สุดไม่ใช่อ้วนนะคะ
ฉันจะสมบูรณ์ที่สุดฉันจะสมบูรณ์ที่สุด
นางสตอรี่เก่งคืออะไรอ่ะ
สตอรี่
ตอนแหลค่ะ
<laughs> นฤเบศ
แม่กินแม่แม่
เอาไม่กินก่อน
อย่าพูดเช่นนั้น สวัสดีค่ะน้องไผ่อดิศร
จริงๆนางอะไรนางแบบ
นางแบบว่าอยู่เป็นลูกดี้
อยู่เป็นทุกเมนค่ะเขาบอก
<laughs> ว้าย
อันนี้อันนี้อันนี้นฤเบศพิมพ์เองหรือว่าเพื่อนบ้านพิมพ์ให้กันเนี่ย
ก็ดูจาก feel แล้วค่ะดูจาก feel พูดแล้วค่ะ
เออไม่โทรศัพท์ไม่ได้ไปตกอยู่ในมือคนอื่น
ใจเลยค่ะ ไม่ตกค่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าตกอยู่กับนุแรงกว่านี้
ว่า
<laughs> ถ้าตกอยู่กับนุแรงกว่านี้ค่ะ
ใช่ นะคะคุณคุณจีอ่ะ ก็ได้โชว์ศักยภาพให้เราเห็นหลายหลายด้านเมื่อวานก็มีเอ่อรีแรก
หิน
เรียนกับอาจารย์น้ำฝนด้วยก็คือตอนกลางคืนไง acting
อืมใช่
ก็ acting ไปได้ดีมาก เราก็จะดูหลายๆอย่างค่ะว่าทัศนะและทัศนคติเป็นยังไงบ้าง
คิดบวกตลอดค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นคนดีและเป็นคนที่แบบว่า ช่วยสมัยเด็กๆช่วยแม่หาบน้ำใส่ตุ่มอาบน้ำค่ะ
เลิศ
เป็นคนดีมาก
ถ้ากองสั่งหรือว่าอะไรเนี่ยทำตามโดยโดยแข็งข้อกระด้างกระเดื่องไหม
ไม่ไม่เลยค่ะไม่
ไม่นะคะโอเคนั้นขอกินกินน้ำตาลปึกให้ชมหน่อยค่ะ
ถ้าทำได้ก็ทำ หวานไปมาก ไม่มีฟัน
อ๋อนางงามไม่มีฟัน
<laughs> ฟันปลอม
<laughs> อืม
อยากกินฝีมือนิกกี้มากเลยอ่ะทำไม่เป็นน่ะ
อื ม
อยากกินฝีมือนิกกี้บ้างดูสิ กลัวว่ามันจะแบบว่า นะฮะ กุ๊กไก่ตำก็ไม่อร่อยอ่ะนิกกี้ตำอร่อยมากอยู่
พี่นิกกี้ไปบอกว่าป้าจีตอแหลทุกคำพูดเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> จริงๆนิกกี้ตำอร่อยกุ๊กไก่ ทำข้าวหลามก็อร่อย
ข้าวหลามเหรอ วันก่อนยังไงเรื่องคดีข้าวหลามไง
ใช่
ไม่พิพากษา คดีข้าวหลามยังไง
ยังไงอ่ะแม่นะดูฟังที่แม่
<laughs>
ฉันบอกว่ากินข้าวหลามที่ไหนก็ไม่เคยอร่อยเท่ากับข้าวหลามอุดร
ปุ๊บ
ก็ถูกแล้วไง
แล้วเธอไปกินหนองมนแล้วเธอก็บอกว่าอร่อย
นิกกี้เขาฟังไม่ผิดนิกกี้เขาฟังผิด
เธอไปกินที่หนองมนแล้วเธอบอกว่าอร่อยเหมือนกันไม่เคยมีที่ไหนอร่อยเท่ากับหนองมน
อันนั้น ข้าวหลามเลยอ๋อเขาบังคับให้เราพูดว่าให้อร่อยเราบอกไม่ได้เราบอกว่าเราชอบข้าวข้าวหลามอุดร
อ๋อ อื ม อืม
นิกกี้น่ะฟังผิด
เป็นอย่างนี้ไป
ก้าง
อีกหนึ่งเรื่อง
เขาฟังผิด
คดีเยอะนะหล่อน
เขามาช่วงที่เราไลฟ์ มันสับช่วงกันอืม
อ๋อ
เราก็เลยทำแบบว่า ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าข้าวหลามที่อื่นอร่อย
อืม
ของอุดรอร่อยสุด
อืม
จริงๆ
แล้วแขกบ้านแขกเมืองมาเยอะแยะนี่จะดูแลเขาไหวยังไงบ้าง ในในฐานะตัว
มีปัญหาอะไรอยากจะต้องการอสอบถามอะไรก็ สอบถามจีน่าได้เลยนะคะ
ถ้าหมอต้นมาจะหาที่นอนให้เขาได้ไหม
ไม่มีปัญหาค่ะ
ถ้าคุณนิกมาจะหาที่นอนได้ไหม
โอ้โหที่สุด วี ไอ พี เลยดิฉัน
เอาทำไมแบ่งชนชั้นวรรณะละยาย
ก็จะต้องการคะแนน
<laughs> เออ
<laughs> ฉันจะย้ายออกจากรีสอร์ทไปนอนวัดเลยเออ
เออเลิศ นางบอกแล้วนะนางจะไปนอนวัด
<laughs> ฉันจะย้ายออกจากรีสอร์ทไปนอนวัดเลยค่ะแล้วให้
เออเลิศ
นิกกี้อยู่กับต้นอยู่
อื มคือยกรีสอร์ทนี้ให้เลย
ยกรีสอร์ทนี้ให้เลยค่ะ
ที่นอนแบบหรูหราอย่างดีตัวเองยอมไปนอนเปลว
ใช่
เล
ยอมไปนอนิวัด
ศ
อืม
เพื่อจะให้ตัวเองเข้าสู่
ให้เกิดความเท่าเทียม
จักรวาล
ใช่
ให้เข้าสู่มงกุฎที่สุดที่กระหายมาเป็นเวลานาน กระหายมาก
<laughs> ใช่ จะเริ่มสะสมถ้วยใหม่
<laughs> แต่เริ่มสะสมด้วยใหม่ด้วยเก่าเป็นยังไงไหนเล่า อยู่ใต้โคนต้นไทรหมดแล้วเหรอ
<laughs> โดน <laughs> ปวกกินหมดแล้วมั้งฮะ
อืม ยังไงเหรอว่าไป
นิกกี้ต้องมานะคะ แต่นิกกี้ไม่มาเนี่ย เสียคะแนนมากเลยอ่ะ เพราะคนของกองเยอะมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกุ๊กไก่ไม่ว่าจะเป็นปาล์มเป็นอีโมอย่างเงี้ยโห
หลายสุด
หลายสุดๆ
ๆค่าได้ค่า
เมื่อคืนก็เอารองเท้าฉันไปซ่อนบ้าง
อืม
เอาผมเกล้าฉันไปซ่อนบ้าง
<laughs> เอาฟันปลอมไปซ่อนบ้าง
เอาชุดฉันไปซ่อน นี่ยังหาชุดไม่เจอเลยเนี่ย
อืม <laughs>
เสียวมาก
เสียวมากเหรอ
นั่งร้องไห้ไปแล้วนะ
คือหล่อน ไง
บางคนก็บอกว่ายังไม่ได้เอาลงจากรถฉันไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ
หล่อนยังหล่อนยังไม่มีทีมไงคนอื่นก็มีทีมหมดมีพรรคพวกหมด หล่อนต้องขอคะแนนเสียงจากคุณผู้ชมทางบ้านละ
ต้องได้แน่นอน เพราะเราจะไม่ทำเสียชื่อเสียง
อืม
เราต้องมี มี ความสามารถหลากหลายให้เขา ยอมรับเรา
อืม
ลุงนภาบอกว่า เนี่ยทุกคนอ่ะเขาให้จีน่าเป็นเป็นเชอเอมแล้วนะจะบอกบ้าเหรอจะเป็นเชอเอมได้ไงเชอเอมก็โดนถอดไม่ใช่เหรอ
ใช่ป้าก็จะโดนถอดแล้วไม่กี่วัน
<laughs>
วันที่หนึ่งป้าโดนถอดแน่
ลุงนภาร้ายมาก เนี่ยป้าจีป้าจีทุกคนเขาให้ป้าจีน่ะเป็นเชอเอมแล้วนะตกตอนแรกเราดีใจว่าเราเก่งนะเอาฟังไปฟังมาเอ้าเชอเอมโดนถอดนี่
อืม อืม
<laughs>
<laughs>
เชอเอมโดนถอด
อืม
ไม่ได้ค่ะจะเป็นเชอเอมไม่ได้จะเป็น จะต้องเป็นอแมนดา จะต้องเป็นอแมนดาอแมน
แมงดาเหรออะแมงดา
อแมนดาค่ะ
<laughs> อะแมงดา
สวัสดีค่ะท่านด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์อะไร
ด็อกเตอร์น็อต อาจารย์ในมหาลัยราม
ใครยังไม่มีตั๋วส่งบัตร เดียเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใครยังไม่มีตั๋วก็ส่ง บัตรประชาชนมาทางจีน่าก่อนก็ได้ถ้าติดต่อคนอื่นยากนะคะเพราะว่าจะทำหน้าที่แทนกอง
มันเลย เรียนทุกด้าน
ใช่ช่วยเหลือได้ก็จะช่วยเหลือกองเราไม่ได้ว่าจะหาพวกนะ
อืม อืมเออ
อ่าตีความไว้ก่อน
ช่วยเหลือได้ก็จะช่วยเหลือใช่ไหมมันช่วยจ่ายคนที่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วให้หน่อยสิ
ถูก ส่งบัตรประชาชนไปทางกองเลยนะ
<laughs> กองจะเป็นลม ยกรีสอร์ทได้จริงเลยเหรอ
ให้ให้จริงๆ
เอ อ
ใช่
ถ้าคุณหนูมีให้ไหม
มีหมดทุกอย่าง
แปรงสีฟันยาสีฟัน
ทุกอย่างพร้อมบีบไว้เลย
เลย บีบตั้งไว้เลย
<laughs> บีบไว้เลย
มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น
ใช่แล้วเยี่ยม ทำร้ายฉันตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจทุกวันนี้อยู่ในกองลำบากมาก รูปก็รูปแล้วเป่ามงเป่ามน น่ากลัวมาก
อืม
พี่จีแล้วก็รูปฉันอยู่เนี่ยรูปแล้วก็บ่นพึมพำพึมพำ
เออ
บ่นปุ้มปั๊มปุ้มปั๊ม
ยังไงต่อ
เป็นภาษาเขมรแล้วก็งงว่าเอ๊ะกุ๊กไก่พูดเขมรได้เหรอ
<laughs>
หงปิ้งอะไรอ่ะ
หมูค่ะ
หมู อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
อืมวาสนาเนาะ
อุ้ยกุ๊กไก่กำลังจะหั่นใช่ไหม
ใช่
<laughs> เหรอ
ฮะ
Turn off uh, turn on the light
อย่าบี้กินไม่ลูกแป๊บนึงนะเดี๋ยว ตามให้
Turn on the light please
เปิดไฟบนตึกหน่อยค่ะ
เดินเบาๆมันลื่นตกมานี่ฉัน
ไม่ได้ห่วงหรอก
เธอจะถีบซ้ำใช่ไหม
อืม
ถ้าตกลงแล้วไม่ตาย
ก็แกล้งทำเป็นห่วงใยแค่นั้นแหละจริงๆแล้วอยากมาก <laughs> เดี๋ยวให้นางล่วง
อยากตี อื
อืม
ม
ตกแสงค่ะที
ตกแสง กองไม่โอเค ตกแสงหนึ่ง
ต้องเงยหน้าไว้ค่ะตกแสง
นี่
หน้าหน้าตกแสงมาก
หัดเดินตรงนี้ก่อนค่ะ
ตกแสงหนึ่ง
นิกกี้ต้องมานะ
นิกกี้หลับหรือเปล่าเนี่ยดูเราแล้วก็ไม่ดูก็คือทิ้งมือถือไว้ที่เตียงแล้วก็หลับไง
ยังอยู่ยังอยู่ แล้วก็ไปกี้
ก็ไปกี้
ได้ยินเปล่า
แล้วก็ไปกี้ค่ะ
เดี๋ยวนางก็ถ่ายรูปขี้มาให้ดูให้ดูอีกมาเดี๋ยวมามีจะหั่นให้
ฉันตำส้มตำยังไงไม่รู้เส้นมะละกอแหลกหมดเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ ผมเป็นคนหั่น
อือ
ไป
อะไรคะป้า
ตายแล้วดูสิบอสก็น่ากลัวพอๆกันค่ะ
อะไร <laughs> บอสกำลังจะหั่นหมู
น่ากลัวมาก
อันนี้เป็นเนื้อแลมส์นะคะ
คือถ้าเกิดว่าใคร คนถึงจะได้ทานข้าวกับบอสมีไหมฮะ
สุกไหมอ่ะสุกยังอ่ะ
มี
ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วปะ
สิบคนได้ทานข้าวกับบอส
อุ้ยเลิศก่อนก่อนวันประกวดใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้เลยค่ะ
อุ้ยเลิศ
พรุ่งนี้จะมาจากการ
ฮัลโหลปัดเหรอ หายาถ่ายมาให้หน่อยสิ
<laughs>
กล้าเหรอ
เขาจะไม่รู้ว่าร้านยาอยู่ตรงไหน
เฮ้ย
Hi thank you love you too
Love you too.
อะไรบียิ้มได้
อืม
อืม
ใช่ไหม
ครับผม
อร่อยมาก
อร่อย
อืมตอแหลนิดนึง
<laughs>
<laughs>
ในกองนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ เราไม่รู้ว่าเขาหยอกเราหรือว่าเขาจริงใจ มี confirm รอดมาแล้วจริงใจ จริงใจคือด่าจริงนะคะ
ทุกคนคะ ทุกคนคะครั้งนี้พี่จี ประกวดในครั้งนี้เพราะว่าเป็นเวทีสุดท้ายของป้าแล้วต้องให้ป้าสึกค่ะเขาบอกว่าถ้าไม่ได้เวทีนี้เวทีไหนก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าทั้งถ้วยทั้งมงกุฎหายไปหมดแล้วค่ะ
อย่าใช้คำว่าหาย
มาไหนแม่
โดนโดนเท
เออ
โดนลักขโมยเพราะเป็นสมบัติอันล้ำค่า
โอ๊ย ถูกไหมอ่ะ โอ้ทำได้
ข้างหลังนี่ก็จะเป็นแบบว่าน้ำตกนะคะเป็นแบบว่า
ถูกไหมถูกไหม ไม่กินอ่ะ
อร่อยดี
แนว
ร้อนนะ
โบฮีเมียน
แม่หันมาแม่ต้องกินเหล้าอยู่
อะไรนะ ยุโรปเบาๆคล้ายๆอิตาลีนะคะ
เอามาเส้นหนึ่งอ่ะ หาให้พ่อ
ถ่ายรูปพี่ยัง
แม่เนี่ย
ยังไม่ถ่ายหรอ
กลัวเหรอ
ถ่ายได้นะ
หาให้พ่อพ่อกินเหล้าอยู่
แล้วก็จะมีมีรูปพี่ในโทรศัพท์หนูด้วย พี่เป็นคนดังมากรู้ไหม
ค่ะ
รู้ค่ะ
สดแต่ดังอีดอก
จริงๆ พี่เป็นคนดังมากแล้วพี่เป็นคนที่สวยมากใช่ไหมหนูเมย์
พี่พี่เป็นผู้ใหญ่อ่ะพี่อย่าโกหกเด็กสิคะ
จริงจ้า
มี
จริงๆไม่ต้องใส่หัว
หนูมีไหน
หนูหนูอะไรนะ
หนูบี
หนูบี
เห็นไหมเรียกชื่อน้องก็ผิด
รู้ใช่ไหมว่าพี่เป็นคนสวยที่สุด
เออ
เนี่ยหนูบีไม่เชื่อ
วันนั้นกรรมการไม่มีมีแต่เด็กนะคะเพราะเด็กไม่โกหก
<laughs> บี
เริ่มกลัวไหม
บีถ้าเชียร์พี่นะ
เออ
พี่ให้บีร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
เออ
เออซื้อซื้อไปอีก มึงเชื่อมึงเชื่อ
<laughs>
อย่าเอาลูกไม่สวยน่ากลัวเนาะ
ถ้าเชียร์พี่ให้ชิปให้ร้อยหนึ่งถ้าชวนเพื่อนมาได้เยอะๆพี่ให้อีกร้อยหนึ่งเป็นสองร้อย
พี่ก็ขึ้นด้วยต้องให้พี่นะ พี่ให้พันหนึ่งเดียวไหมเออนี่เอาร้อยเอาไหมเออ
บีอย่าเชื่อจำนวนเงินเยอะขนาดนั้นเขาหลอกหนู
<laughs>
<laughs> เขาหลอกหนูแต่เงินร้อยสองร้อยเนี่ยทุกคนให้ได้เป็นเงินพันเนี่ยหนูเชื่อใจได้ไปเลยว่าคนกลุ่มนั้นจะเป็นกลุ่มหลอกลวง
เออ
หนูอย่าเอาความอยากได้ไปช่วยเหลือคนกลุ่มนั้น
บีเอาก่อนเลยหนึ่งร้อยตอนนี้
เออ
ไม่แน่นะพี่บอกว่าถ้าพี่ให้ร้อยหนึ่ง
ดีบีเอาก่อนเอาก่อน เอาไปก่อน
เออเอาร้อยสองร้อยไปก่อน ก็ไม่ต้องไปช่วยไม่ต้องไปเชียร์เขาช่วยพี่เชียร์พี่จีน่านะถ้าหนูบีชวนเพื่อนมาให้ได้เยอะๆนะพี่ก็จะให้เพิ่มมาไหม
มาค่ะ
เชียร์นะเอาโอเคจะได้คนละคนละร้อย ถ้าชวน คนพี่ก็จะให้เพิ่มอีกสองร้อย
แล้ว
อืมแล้วต้องมาแจ้งจำนวนด้วยนะถ้าเห็นพี่จีน่าเดินมาเนี่ยพี่จีน่าเดินมากรี๊ดให้เต็มที่
อืม
กรี๊ดให้เต็มที่หรือพี่กรี๊ดสิ
ดูสิฟังเด็ก
กรี๊ดสิ
ฟังจิตสำนึกเด็กตั้งแต่นี้เลยอ่ะ
ไป ออกไปแล้วก็ออกไป
กรีดไล่เหรอลูก
ตกใจ
ไม่ใช่ไม่ ฉันกำลังบอกคุณ ดิฉันจะประกวดนี้ต้องหาคะแนนที่แบบว่า เป็นคะแนนบริสุทธิ์นะ นะฮะเป็นคะแนนบริสุทธิ์ไม่ได้ซื้อเด็กนะเราให้ตังกำลังใจเด็กบางทีเด็กจะต้องไปโรงเรียน
คะแนนโปรด
จะต้องมีตังไปกินขนมที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเป็นช่วยสนับสนุน
อะไร
เออฮอกใช่ไหมฮอกเดี๋ยวเออใช่ไหมเดี๋ยวว่าฮอกเลยนะ
<laughs>
น้องว่าก็หมดจริงมากว่า
ฮะพูด
น้องว่า
พูดจริงเหรอ
น้องบอกว่าเขาพูดจริงเห็นไหม
อ่าเขาพูดจริง แล้วน้องก็จะได้ตรงได้ตังไปลงลง
น้อง เธอขึ้นปลาใส่ปั่นหัวเด็กและเยาวชนเหรอยายจี
ไม่เราพูดจริงๆ
<laughs>
เพราะว่ากุ๊กไก่บอกจะให้เด็กพันพันพันมันให้ไม่ได้คนละพันเนี่ยเขาโกหก
เอ
เออ
อ
คนเราก็เสียดายตังค์ทั้งนั้นแหละ เงินรางวัลแค่พันเดียวเอง
ฮัลโหล
ยิ้มเลยอ่ะ
อืม
ถ้าพี่ได้มงพี่หักกับ
เออ
<laughs>
เมื่อกี้มีคนออกมาแฉด้วยเนาะ
อืมเป็นการบูลลี่มากๆเลยอ่ะ
<laughs>
ร้านไหนเขาขายลูกชิ้นมั้งลูกชิ้นเนี่ยมันนึ่งได้ปิ้งได้
ที่ไหนอะ อะไรร้านแม่แดงก็ไม่มีอ่ะ ร้านแม่แดงไม่มีอะไรเลย
ฉันว่าแล้วฉันลืมใส่กระเทียม ฉันตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเป็นกระเทยเลยอะ
อ้า
ว้าย
หงรู้ไหมว่าทำไมไม่เข้า ไม่เข้าห้าคน
มัน
ป้าจีเหรอ
เพราะว่าหงตรงไป
ป้าจีหรือเปล่า
<laughs> อุตส่าห์ได้ที่ฉันพูดถึงหงไหน
กินไหมตามไหมเอาไหมไม่ใส่พริกเอาไหม
ไม่กิน
สองคนเบียร์ไหมพี่เอาไหม เอานะ
เอานี้จิ มันกินเผ็ดได้บี
จิว
เออ
บีเก่งจังเลยอ่ะน่ารักบีเขาน่ารักนะ
อะไรบีวิ จริงมันกินเผ็ดได้ใช่ไหมบี
เออ
นะบีน่ารักแล้วก็
ให้สายกินด้วยเลย
สวย บีเขาเป็นคนสวย
เผ็ดไหมลูก เผ็ดหรือเปรี้ยวหรือเค็มเผ็ด
ยังไง
ฮะ
ยังไง
ฮะ
ยังไง
เค็ม เผ็ด
เปรี้ยว อะไร
กินได้เว้ย
นึกไม่ออกเหรอ
มาแล้วสีบ้าน
เค็มหรือเผ็ด เผ็ดใช่ไหม
อร่อย
อร่อย
อ่า
อร่อยอืม
จริงเปล่า
อืมอร่อย
เด็กไม่โกหกอันนี้เรื่องจริง
สองชามนี่หนูคิดว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน เพราะว่าอันนี้หมดแล้วอันนี้ยังเหลือน่ะ
สุด
<laughs> สองจานนี่อันไหน ถ้าของอร่อยมันจะเหลือไหม ไม่เหลือ เพราะคน <laughs>
ไม่ครับสิ
ส้มตำของกอง
อุ้ยอร่อยอะไรของกองอู้ของบอสอร่อยมาก ลืมค่ะ ลืมไปคิดว่าของกุ๊กไก่ไฟผิดคนค่ะ ขอโทษกองมากๆเลยนะคะ
ยังไงดีคะคุณตุ๊ก
หมูหวานหมูได้กับบุญ
นายอยากกิน
ไฟผิดคน วันนี้คีโตค่ะ กินมันได้
เรียกว่าเว้นแดกหนุ่มหวานไปห้าถ้วยเลย เว้นทุกวันก็คือแดกกับตาย
ของหวานหมดตู้เย็น
พี่ตามไหมเอาไหมจะเป็นเสือพริกเอาไหมเอาไหม
ไม่กิน
เอาไหม
อยากกิน
ไม่อยากกิน นี่คนสวยตามไหมเอาไหมคนสวย
กิน
คุณชอบคนสวยใช่ไหมล่ะ
กินเลยบีลูกกินให้หมด
อันนี้ปูดองนะคะ
ที่นี่อร่อย
เป็นปูแบบว่า ปูภูเขา
เบียร์อยู่นู่นนะ
ปูนาค่ะ
ทำงานอยู่ มาเดี๋ยวว่า ขอไปวันที่สี่ได้ไหมออกมารับด้วย เฮ้ยเดี๋ยวมารับปาน ฉันเอาแต่ตัวพามาเลยนะ
ฮัลโหลยังอยู่ไหมคะ
ไม่ได้ก็มาวันที่สาม
มันติดถ่ายไหมอ่ะวันพุธมันบอก
อืม
ก็ค่อยมางานบทใหม่
บัวลาว
บทเจม
งานเบียด
งานแต่งงานอะไรทีนี้
วิ่งงานแต่งคงใหญ่เนาะ
เล็กๆก็ผัวใหญ่อยู่แล้ว
อืม ว้าว
<laughs> งานก็เลยเล็กได้ เล็กได้เล็กเบาได้
ดูด่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนไหนจะไม่กินข้าวมาแล้วมากินด้วยกัน
ราคาตอนนี้
รอพี่เจมส์ก่อน
รอพี่เจมส์ก่อน
ดูนี่ โอ้ ไม่รู้ไม่สวย แต่มีข้างบนดูแบบว่าชัดมากน่ากลัว อุ้ย
ทำไมหันคมมา
มีชัดเจน
อืม หันคมมาหาพี่ดูสิ
ป้าคนนี้สวยไหม
สวยอ่ะ
เตรียมเงินไปให้เด็กๆแล้วล่ะ คนละยี่สิบสามสิบคนละยี่สิบคนละสิบคนไหนชมฉันก็จะให้ทีละสิบทีละสิบ ได้หลายๆครั้งก็เอา ว่าใครได้ตังค์เยอะ ไม่ได้หลอกซื้อคะแนนเด็กนะ สวยมาก
ไกวอล์ก
อืมไกวอล์ก
มีเคยไปไงเนาะไปดาที่เบตง
ที่ไหน เบตง ผู้สวยมาก หนูไม่กลัวเหรอคะ
ไม่
สกายวอล์กมันเป็นกระจกนะ
ไม่หนูกลัวที่กระจกมัน
อุ้ยหนูกล้ามากหนูเก่งมาก
ขาสั่นมาเลย
ฮะ
กล้ามากเลยนะลูก
ไม่กลัว อือหือ
เก่งมากกล้ามาก
ลองกินดูดิบี ไอ้ข้ากินเหรอบี
อืม
เราเรา
หมูยอไปสามรุ่นแล้วค่ะตอนเนี้ย
คนช่วยหลายคนมาก
<laughs>
เผ็ดมาก
หมูยอขอนแก่นแล้วก็หมูยออืมอุบลนะคะ
โฮงก็ขายหมูยออีกไหมพี่ว่า
ไม่ได้ไปอุบล แวะแมคโคร
ออกจากบ้านป้าเป็ดนู่นเลย
<laughs> จะเป็นหมูยอขอนแก่นแล้ว
เป็นไงอ่ะ
บ้านป้าเป็ด
ก็อุบลนะคะของสอขอนแก่นแล้วก็ของอุบล แวะแมคโครก็ได้ของแท้แล้วค่ะ
เผ็ดมากค่ะ ให้เหรอ รอกินอยู่พอดีเลย จะบอกทำไม
อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวป่ะ
ขนมจีน
อ๋อเหรอ อืม เราก็คิดว่าเอ๊ะ
พี่เจมา
มัน
เจมาแล้ว
คิดว่าเป็น
ไปเร็วมากพี่เจ
ก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย
กินด้วยเหรอ
เฮ้ยมีปาดติดอยู่นะ ที่กระจกนั้น
ฝากเลย
ปาดอันไม่รู้จักเหรอ
จบ
บาท
ปาดปาดมันเหมือนกบอ่ะ
อ๋อ ปาด
ที่มันกระโดดไกลๆอ่ะ
อ่า นี่ไงปาดลงมาก่อนเพื่อนเลย
วะ
โมปจีว่ามึงว่าเป็นปาด
ส้มตำอ่ะ
กินเลยนะ
หืม
มึงตำเองเหรอ
ไม่ฉันกินไม่ได้นะ
ถูกใส่ร้ายตลอด
มาตามเองมา
ตำใส่ปลาร้าด้วยรอจิ้ม
เลยอ่ะยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ เอาใส่เหล้าขาวด้วยเหรอ ใส่เหล้าด้วยเหรอ
ได้
สูตรไหนตำมะละกอใส่เหล้า
มะนาว
อ๋อเหรอคิดว่าเหล้า
อร่อยไม่นานนั้นอ่ะ อร่อยไหม ใครทำไม่กิน กินนะ
กินจุ
โมไปตามนู่น
มา
เรียกไอเดียมาด้วยเดียยังไม่กิน
น้าอยากกินนี่
ป้าจีเนี่ยอิ่มได้แล้วนะ
เออ
เอาจริงเหรอ
กินตั้งแต่ต้นรายการอ่ะ
นานละ
ไม่อยากรู้ว่าหงหั่น
หนูอะไรเป็นไรลูก
เนื้อสวยมาก
ป้าจี หนูจำได้ป้าจีบอกว่าป้าจีลดความอ้วนจะไม่กินอะไรแล้ว
ผงหมักด้วย
กินหมูเป็นโลแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
กินหมูเป็นโลแล้วค่ะ
อืม
ผงหมักด้วยอร่อยไหม
บี น้าอยากกิน
ตัวกับชิมมาแล้วก่อนว่ามัน
หรือว่าเค็มไป
พอดีค่ะ
ปลาร้านนู้นอร่อยกว่า
เจม
ไปแล้วนะคะไม่กินอะไรแล้วเดี๋ยวกลัวอ้วนนะคะ
ผงย่างด้วยด้วย
บายปิดกล้องให้พี่หน่อย
ใส่ปลาร้านี่
ปิดกล้องเป็นไหม
บีปิดดิไม่เป็น
ปิดกล้องเป็นไหม
เอาแซ่บๆ
เป็นค่ะ
กดกดคำว่าเสร็จไง ไม่ตายละ อืม
นึกกัน
เดี๋ยว
ให้บอกว่าเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อให้บอกว่าเสร็จสิ้น